ยังก็บ่เตรียมกันนะ
เฮ้ย มี
กินไปเฮียปัก
บ่แม่น
กิน
บ่แม่น
ว่า
<laughs> กินแค่ยังไง ตีนเลยก็ไม่ได้ยับเลย
เฮ้ยก็อย่างเงี้ย
กูแลนเด้อ กูแลนก่อนหมู่กันเลยเด้อ กินบ่แล้วกูแลนเลยแหละ <laughs> บ่สนใจเลย
ความ
ความแลนกูอยู่ขอบหมู่
สวัสดี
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 ค่
ค่ะ
ครับ
ะ
มาพอกันอีกแล้วค่ะกับ3คนนะคะ ลุงหลานแล้วก็ป้านะคะ มื้อนี้เฮาสิพาพี่พาน้องมากิน ตำเส้นเล็กจ้า
แซ่บๆเลยจ้า
โอ
โอ้
้
ปาด
ในป้าบอกว่าบ่เยอะไง
<laughs> ระดับนี้แล้ว
ปาดพี่น้อง
สิหน่อยได้จังใดจ้า
โอ้ย
จะกินดิ
โอ้ลุงป้าลังจะลืมว่ามีการบ้าน
ฮะ <laughs> จวดจาดฝ่าเบิ่นเด้ลูก
โอ้ ยิ้มไม่ทาละ
ฮะ
<laughs> หิมแข็งเลยอ่ะ
<laughs>
ลุงกับหลาน อย่าให้เห็นว่าเบิดเด้อพี่น้องว่ะมาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
โอ้โห มาเลย
เจ้าบอกว่าอีหยังจะบอกว่าต้องอลังการจัดให้แล้ว
โอ้โห
กินให้หมดค่ะ
ยิ้ม แห่งคือจังจาวะ
แค่นั้นแหละเนาะพี่น้อง
เออ
มาจ้ะแซ่บๆน้ำกันจ้ะ
โอเค หมูยอกันเด้อ นะครับ หาตัวดิน มันเป็นปลาขังเลยครับ
อย่าเอาขังไว้คือว่าต้องถ่ายรูปไว้ คุณจะขังเลย
บ่ได้เตรียมมันจังเม็ด กำลังสิกินกันแล้ว จ้า อะไรนะนั่นนะ เอานี่ต่อ อยู่สองคนคือกัน บ่เบิ่งหอนลุง ลุงยำอยู่กะอันเดียวอยู่สิยิ้มก็ย่านมันใครออกจากเสียว เนื้อครับ พันอะไรขึ้น ใครจะขันเต็มปังเลยครับ มึงสิดิ กินยากิน อย่าหัวลายแต่น้อยมันออกหูดังหมดเลย เส้น
หนึ่งสองสาม
คือคีบกินก็ไม่ได้กินทั้งหมดนี้ ไปสิแหละหนึ่งสองสามก็ สิเข้าปากเลย โอ้เส้นตื้นกันเนาะ
แต่ว่า แต่ว่าแต่ละเทือนนี่สิมีแต่รูปหลุดลง คือหน้าปก
อีหลี เรื่องตาเหลือกขึ้น เรื่องกันเรื่องเอาว่าท่านเพิ่นนะ ผู้นึงเตรียมตัวแล้วผู้นึงบ่ทันเตรียมตัวอยู่
สาม
<laughs> เอามันต้องจักถึงเลย จักแล้วเถื่อจักเพิ่นสิยกกินหรือยกหยังก็บ่เตรียมกันนะ
เฮ้ย มี
กินไปเคียปัก
บ่แม่น
กิน
บ่แม่น
ว่า
กินยังไง กินเลยก็ไม่ได้ยับเลย
เฮ้ยก็ย้านแหละ
กูแล่นเด้อ กูแล่นก่อนหมู่กันเลยเด้ กินบ่แล้วกูแล่นนั่นแหละ <laughs> บ่สนใจเด้
ความ
ความแล่นกูอยู่ขอบหมู่ ย่านตกสะเพิกแล่นออกถนนก็ย่าน แล่นเข้าไปประตูสิบ่ล้มโต๊ะพุ่นบ่
โอ้
เออ เส้นตื้นแฮงเว้าเนาะ เอาซักตายลงมากันนะบัดนี้เอา ซักกันนะ ซักให้เบิ่งกันนะ โอ้
โอ้แซ่บเด้อตำเส้นเล็กนี่
สิหัวคือจังแม่มึงเนี่ย
กินยังไงจังสิบ่
แม่นุ่นคือกันแม่นุ่นหัวบ่เลิกบ่แล้ว หัวเรื่องไอ้พอกองนี่ เอ็ดแบบนี้นุ่นไอ้เหี้ยอยู่นุ่น อีนุ่นหัวซักตายลงเยอะแล้วว่ะ เออ โอ้ยจะมึงตายไปแล้วนะมึงหัวบ่เศร้าเรือมึงตายไปแล้ว หัวจนน้ำตาแตกอีนุ่นเลย
<coughs> เอ้าคือเฮ็ดหน้าจั่งซั้นลุง
จากไม่ยอมพ่อกอก กิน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 
บ่บอกจักเทื่อ
หาว่าให้แต่ผู้อื่น
พี่น้องสิว่าล่ะโอ้ย บ่ม่วนหัวเลยพี่น้องเด้อ บ่ให้เด็กน้อยมื้อนี้มันหัวซื่อ
อืม <chuckles>
เพราะ กินคลิปหลายๆก็สิเป็นบ้าคลายเครียดกัน
ชื่ออะไรบ้าง
อืมอยากอิ่มลมแหละ
ยิ้มตัวอาปากกว้าง
<laughs>
อืม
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 จะกินแต่ผักเด้อ สิกินน้ำเลยเด้อ กินผักไผก็กินได้เว้ย กินได้กันเนี่ย อืม
อืม
เออจ้ะ ครับ ตา ลองชิมนี่เบิ่งขนาด ตาที่ว่าแซ่บกรอบ ไม่ขม
ขม
ไม่ จริง
อืมขม
เนี่ยเอาไม่ลง ตื่นไปแล้ว
อืม
สักตาย
ขมก็บอกขมอยู่แล้ว
โอ้ อย่างเนาะ หมูยอบ่ตายวะ ค่อยเป็นเครื่องเรียนดูมาแล้ว
จักมันอิหยังเว้ย
มันบ่ได้หยังล่ะกับคลิปนี้คันสิมาหัวนี่เบิดคลิปเอาโลด
กราบขอโทษขออภัยด้วยค่ะ
อืม
หนึ่งสอง
ก็ให้ เตรียมให้แน่ บ่ทันหมู่ ปานนี้บ่เหรอปานนี้บ่ อืม
โอ้ย
น้องลากินหามหัวเด้อจ้ะเพราะว่ามันจะสำลักติดคอ
เมื่อยหัว
มันบ่ดี
อืม มึงหัวหยัง
โอ้ยบ่ได้นี่ล่ะ
นุ่ง
หือ
<coughs> เรื่องหันเกือบติดคอ
โอ้ยบ่ได้อะ
อืม
<laughs>
<laughs>
หัวนี้ คือว่ากรอบ เอาพื้นแม่ไอ้หนุ่นวะ แม่หนุ่นซะ
เอาแม่ลุงด้วยนะ
แม่อีนุ่น
<laughs>
แม่อีนุ่น
ยาย
แม่อีนุ่นกับแม่เจ้าอะล่ะ
แม่จ๋า ตื่นมาเป็นหยังกวนได้กำ
หืม
มันก็ ยามมาเศร้าเห็นน้อยๆ พอกอก
กินคำยังไงได้บ่วะ
ได้
หนึ่งสองสาม <laughs> เฮ้ยเขาหลอดอ่ะป้า
อืม
อืม
ครับป่ะ
<laughs> น้ำตาไหล
อื ม
เนาะ นี่เอามา นี่อะไรไป
<laughs>
เกือบยัน
หนุ่ย เว้าอีหลี
อย่าง
มันเข้มตายแม่ม
เข้ม เข้มเข้ม
กินอิ่มแล้วก็สิว่าเข้มตัว
บ่แม่นมันเข้มอีหลีหนุ่ยอะ
แล้วลุงก็ยังกินแต่บักเขือเทศ
เข้มอีหลีอะ บ่ได้กินคำใหญ่ๆเมื่อกี้อะ
เค็มดีจัง กินแล้วไตพัง
ถึงกับเครื่องมันละปะ
พี่น้อง นั่งหัวกันจังว่าพี่น้องกินไปบ่กล้าว่าเค็ม ย้านพี่น้องว่า กินแล้วพี่น้อง
ไม่ให้ป๊าป๊าทำไมทำเค็มจังเลย หืม
มันผ่านเนาะ อันสิใส่น้ำ
มันเค็มอีหลีแม้มันกินบ่ได้เลย
อัน คันสิใส่น้ำก็ย้านน้ำเต็มครก
ก็คือแบบตำเส้นเล็กมันดูดน้ำมันโอ้ย
เค็มแห้ง
อยากสิเว้า
ผิดพลาดอย่างใหญ่หลวง ครับขอโทษขออภัยเด้อครับ
อยากเฮ็ดแบบ พิกกี้ <laughs> น้ำดำๆฉ่ำๆเห็นปะ
ข้อยก็ใส่น้ำปลาแดก ใส่
ใส่น้ำนี่หยังเนี่ย
น้ำปูน้ำปลาแดก
โอ้
น้ำปลา
น้ำปูมันโอ้ สมบอยดอกมันเข้ม
นั่นแล้วเค็มๆ
อ๋อ
โอ้ยใส่เกลือพร้อม
<laughs>
กับหมูหูใส่เกลือ
ใส่น้ำปานใดก็บ่เซาเค็ม อดสากินเอาตั่ว
น้องสิว่าได้บ่เนี่ย กินถิ่มกินห่วง
ผมรับแต่เพียงผู้เดียวครับ เปล่า
หืม
ได้เวลาแล้วเดะ ไปนอน
กินให้มันเบิด
โอ้ มันจางกินบ่เบิดแล้วบัดนี้
ลุงก็เอาไปล้างแล้วก็กินมันเบิด
เอาไปเลยแม่เจ้า
<laughs>
จะเบิ่งเสียงลุงชาร์จแบตสิเบิดแล้วนี่ อ่อนลงอ่อนลง กินจ้า
ลุงคือสั่งแต่คนอื่นกิน
เดี๋ยวลุงนั่งเบิ่ง
อืมเข้มอีหลีอะ กินไม่ได้เลยเส้นเล็กอะ ทั้งเผ็ดทั้งเค็ม โอ้ยมันก็แทนที่สิเฮ็ดรสเปรี้ยวรสหวานแหน่จักหน่อย อันนี้จั่งใดล่ะเค็มอย่างเดียวเลย
เข้มอะเข้มปี๋เลย
เพิ่นว่า สมัยแต่ก่อนนี่
ผักบุ้งแซ่บสุด นอกนั้นบ่ได้เรื่อง
โอ้ บ่คุยสิเสียหายแท้เนาะ
เนาะจ้ะ
แม่น
อย่าว่า
เส้นเล็กยังกินบ่ได้
เว้าโพดแท้เนาะ
บ่ได้เรื่องเลยมื้อนี้
สมัยแต่ก่อนเนาะ
บ่โอเค
ฮ้วยสิเว้าฟัง หนึ่งสองสาม
โอ้ยเค็มไตพัง
หนึ่งสอง <laughs> เอ้าคือบ่โจ้ล่ะบัดนี้ โอ้ยตาย
อืม
นั่งให้กำลังใจนะ กินเจ้า
ผักยังแซ่บกว่าอยู่
อืม กินไม่ได้เลย
อืม
ป้าหนูกินไม่ได้เลย
กินไม่ได้ กินไม่ได้เลย กินไม่ได้เลย
อืม อืม บ่ผ่านเลยเนี่ย
แซ่บ
บ่แซ่บอ่ะ
โอ้แซ่บ ตักเอาจากอ้าย
มันบ่ถือเครื่องหรือกินได้ตัว
อีหลี แซ่บเนี่ย ผักบุ้งนี่แซ่บสุดละ
โอ้
หนังไก่
ผักกรอบ
อืม
นั่งให้กำลังใจ
ไม่อร่อยอ่ะ
เอาพี่น้องว่า
ตั้งแต่ที่กินมาอ่ะ
เข้มเติบบ่จังว่าน้องเบียร์ว่า เข้มคักนี่พี่น้องว่า ฝีมือผมคือสิขี้ร้ายแท้เนาะพี่น้องเนาะ
บ่ต้องมาดราม่า
ลังหาม
ต้องมามา
ผมมาเต็มซองอยู่มัน
หืม ยอมรับความจริงไหมพูดเรื่องจริงอ่ะ
ยอมรับอยู่ครับ ยอมรับ มันพลาดพลั้งไปจังได
บ่แม่นว่า
มันโลแล้ว
หืม
ปลาแดกโลแล้วปลาโล
แบดเบิร์ดแบดเบิร์ด
มาไปละ
เอาเร็ว
บ่ไหวแล้วค่ะพี่น้องค่ะมันเข้มอีหลีจ้ะคลิปนี้ ผิดพลาดประการใดกราบขออภัยเด้อค่ะพี่น้องค่ะ
เข้มจนหัวนะพี่น้อง
ขอตัวลาไปก่อนค่ะ3คนเลย
สวัสดี
สวัสดีค่
สวัสดีครับ
ค่ะ
ะ
บ่ต้องมาบายบายครับเดี๋ยวมา
<laughs>